ไม่ต้องเลือกค่ะ หนูไม่ต้องเลือกนะคะ ไม่ต้องเลือกจ้ะลูก ไม่ต้องเลือก ไม่ต้องเลือก หยิบเลย หยิบเลย แม่เจี๊ยบชอบเอาถุงข้างในเนาะ เออ เก็บมาเลยลูก เก็บ อ่ะ เร็ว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  อ้าว มีการเลือกวางอีก เร็วๆ ลูก เอาเยอะๆ เลย เอาเยอะๆ เร็วๆ คนเก่ง เร็วๆ เอาเร็วๆ ลูก เร็ว หยิบเอาเยอะๆ เลย เอาหยิบเอาเยอะๆ เลยค่ะ โอ้โห เลือกอีกกว่าจะได้แต่ละถุง เออ วางไว้ เออ วางไว้ เออ เก็บอีก เอาอีก เร็วๆ คนเก่ง เอาอีก เร็วๆ เอาอีก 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 เออ เออ หอบเยอะๆ ลูก หอบเยอะๆ เออ ทางนี้ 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 นะคะ เก็บให้เจ้าของนะคะ เร็วๆ ลูก เร็วๆ เข้า เอาหอบมาเลยลูก เออ นะคะ เก่งเก่งเก่ง เร็วๆ เร็วๆ ลูก เร็วๆ เร็วๆ เอาอีก เอาอีกค่ะ เอาอีก ยังไม่หมดเวลาลูก ยังไม่หมดเวลา เอาเยอะๆ เลย เอาเยอะๆ เลย เอาเยอะๆ เลยนะคะ เก่งๆ เออ นะคะ เอาอีกลูก เอาอีก เร็วๆ เข้า เหลืออีก 1 นาทีเลยนะ เร็วๆ เอาให้ได้ 10 ถุงเลยลูก เอาให้ได้ 10 ถุงเลย เผื่อลูกด้วย เร็วๆ เมื่อกี้ลูกหนูทำไม่ได้เลย เร็วๆ คนเก่ง เร็วๆ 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 เออ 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 เก่ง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  อ่ะ เหลือนะคะ เหลือเยอะอยู่ เหลือเวลาเหลือเยอะ เออ เก่ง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  โอ้ย เก่งมากเลยลูก เออ นะคะ เก่งเก่ง เอาเยอะๆ เลยแม่เจี๊ยบ เอาเลยลูก เอาเลย เออ นะคะ เหลืออีกครึ่ง 30 วินาที อ่ะ หยิบเลยลูก หยิบเลย เอาเยอะๆ เอาไปเผื่อลูกด้วยเร็วๆ แม่ค้าน้องพูดเบาๆ ใช่ๆ นะคะ ก็ตกใจเสียงแม่ค้า เดี๋ยวเขาไม่กล้าหยิบนะคะ เร็วๆ ลูก เร็วๆ เร็วๆ หอบเลย หอบเลย เร็วๆ เร็วๆ เหลือ 40 วินาที เหลือ 20 เหลือ 20 โอเค โอเค เอาอีกลูก เอาอีก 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 อุ้ย ดูก้มหอบ อุ้ย ไม่ต้องเลือก เร็วๆ เข้าลูก มันจะหมดเวลาแล้ว เร็วๆ นะคะ เหลืออีก 8 วินาที เอาอีกลูก เอาอีก ให้ไปถึง 10 เลย เอาให้ถึง 10 เลย เร็วๆ เร็วๆ เออ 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 เอาอีก เอาอีก เอา เอ้ย วินาทีสุดท้าย เร็วๆ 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 หมดเวลานะคะ เย้ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่เจี๊ยบไม่ผิดหวังนะคะ รางวัลต้องเข้าแล้วนะคะ นับก่อนนะคะ เก่งมากเลยนะคะ แม่เจี๊ยบ ว้าว ได้ 12 ถุงค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห เก่งเก่งเก่งนะคะ ได้ 12 ถุงนะคะ คุณแม่จ๋า ได้ 12 ถุงค่ะ เอาแบ่งกันกินลูก แบ่งกันนะคะ ทุกๆ เชือกเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ แม่ค้า <laughs> อ๋อ คุณแม่คนรักช้าง สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลยแม่จ๋า คิดถึงมากเลย เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมคะ มาค่ะคุณแม่ มาเล่นเกมค่ะแม่ค้า รุ่นยิ่งกว่า <laughs> โอ้ย ขำศรีจันทร์นะแม่ ขำศรีจันทร์นะ โอ้ย ตลกมากเลย แม่จ๋า สวัสดีนะคะ สบายดีไหมคะคุณแม่ มาเล่นเกมกันค่ะ เอาให้สาวเกลาไหม น้องสาวเกลาก็อยู่นี่แหละนะคะ ทีมคุณหมอก็อยู่นั่นนะคะ เมตตาข้าวเครื่องดื่มให้ทีมคุณหมอได้นะคะ มาหาปู่แม่แกนะคะ คุณหมอมาจากโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ ศรีจันทร์เรียบร้อยมาก <laughs> 5 นาทีมาได้เลยศรีจันทร์
นั่นออนซะนี่